สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับ SurViVal-CardShot อีกเช่นเคยนะครับผม ถ้าเราพูดถึงมาโคโนจิอิปโปแล้วเนี่ยพระเอกของเรานะครับผมทุกคนจะนึกถึงอะไรกันบ้างครับผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะนึกถึง
ฉันขอตั้งชื่อว่าดอกไม้ไฟอิปโป้
แต่แต่ว่าตอนนี้นี่คือเกิดปรากฏการณ์บางอย่างนะใน YouTube นะคือ search อิปโปไปเนี่ยบางคนน่าจะเจอเป็นหมูเด้งนะครับผมคือสมมติผมอยากจะ search คลิปตัวเองใน account อื่นอย่างเงี้ยแม่งก็พิมพ์ว่าอิปโปนะไม่ใช่ฮิปโปโอเคก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ประหลาดมากนะฮะตอนนี้แต่ผมคิดว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเมื่อพูดถึงอิปโปแล้วเนี่ยคิดว่าคงจะนึกถึงท่าไม้ตายสุดจะเป็น iconic ของพระเอกของเราเลยนะครับก็คือ Dempsey Roll นั่นเองนะครับผมท่าที่มีลักษณะที่จะเบี่ยงตัวเป็นเลขแปดในแนวนอนไปเรื่อยๆและเมื่อเกิดแรงเหวี่ยงสะสมแล้วก็จะเปลี่ยนแรงเหวี่ยงนั้นเป็นการต่อยไปมาซ้ายขวานั่นเองก็คงจะเป็นภาพจำในหัวเลยนะผมสำหรับท่า Dempsey Roll นะที่ใช้ในการปิดฉากคู่ต่อสู้แต่ละคนนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยท่า Dempsey Roll เนี่ยรูปแบบของมันเนี่ยไม่ได้มีอยู่แค่นั้นนะครับผมคือยิ่งใช้นี่ยิ่งเจออุปสรรคเพิ่มขึ้นนะผมคือแม่งมีแต่คนจะแก้ทางนะอิปโปก็เลยจะต้องคิดค้นวิธีประยุกต์วิธีปรับปรุง Dempsey Roll มาในรูปแบบต่างๆนะครับผมและในวันนี้เราก็จะมาเจาะลึก Dempsey Roll ทุกรูปแบบแน่นอนนะครับผมทั้งลักษณะที่มาแนวคิดหรือว่าไอ้รูปแบบนั้นเนี่ยมันจะแก้มาทำไมนะครับผมท่า Dempsey Roll ของมาโคโนจิอิปโปนั้นจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยนะครับผมก็จากที่เราได้เห็นในเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นท่าต่างๆหมัดต่างๆหรือว่าสไตล์มวยการยืนต่างๆเนี่ยจากนักมวยแต่ละคนในเรื่องนะครับมันจะมีที่มามาจากนักมวยในชีวิตจริงซะส่วนใหญ่เลยนะครับผมอย่างเช่นอิตากาชิทำสับขาก็อาลี Shuffle หรือ Hitman Style ของมาชิบะก็เป็นของโทมัสเฮิร์นจริงๆนะครับผมคือเอามาจริงๆนะของแท้เลยคือเอามาเขียนการ์ตูนนะครับผมนะแน่นอนว่า Dempsey Roll ก็เป็นทำนองนั้นเช่นกันนะฮะ Dempsey Roll นะครับเป็นท่าของนักมวยคนหนึ่งนะในตำนานเลยคือเก่ามากเลยนะก็คือแจ็คเดมซี่นะครับผมเก่าไม่เก่าคิดดูนะคือภาพประกอบนี่หาได้แค่นี้นะรายละเอียดท่าของชีวิตจริงเนี่ยผมจะมาจากช่องของพี่ Encrude Combat นะครับผมพี่เขาก็จะทำช่องสอนเทคนิคต่างๆนะผมก็จะมีมวยสากลกับ Mixed Martial Arts นะฮะ เอ็ม เอ็ม เอ นะมีการสอนเทคนิคหมัดของนักมวยดังๆหลายๆคนด้วยนะคือโคตรสุดเลยและสำหรับคลิปที่อธิบาย Dempsey Roll นะผมผมก็จะสรุปให้ประมาณนี้นะที่แจ็คเดมซี่ทำเลยนะครับมันก็จะมีการโยกหัวหลบหมัดนะพร้อมกับจะมีหมัดเหวี่ยงตามมานะครับผมคือเราจะหลบแล้วก็จะมีหมัดตามมาไปในตัวด้วยนะฮะและสำหรับไอ้คำว่า Dempsey Roll เนี่ยคือแจ็คเดมซี่เขาจะทำการม้วนหลบไปหลายรอบมากเลยนะภาษามวยการโยกหลบม้วนตัวลักษณะนี้จะเรียกว่า roll นะครับผมก็อย่างที่บอกไปตะกี้นะฮะลุงเดมซี่ก็จะ roll พร้อมกับจะมีหมัดตามมานั่นเองนะครับผมบางคนที่ดูแต่อนิเมะแล้วมาดูนี่ก็คืออาจจะงงเลยนะครับเฮ้ยทำไมมันดูจืดๆแต่ว่ามันดูไม่รุนแรงเหมือนในอนิเมะเลยก็นั่นแหละครับเรากำลังดูการ์ตูนอยู่นะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับท่าเลวร้ายของลุงแจ็คเดมซี่นะครับผมเราจะไปดูจุดเริ่มต้นและที่มาของมาโคโนจิอิปโปกันเลยนะฮะว่ามันเอามาใช้ได้ยังไงนะจะตัดไปที่อนิเมะซีซั่นหนึ่งตอนที่หกสิบเอ็ดเลยนะครับผมเป็นช่วงหลังจากที่ชิงแชมป์ญี่ปุ่นมากับดาเตะนะผมซึ่งตอนนั้นก็เป็นการพ่ายแพ้ครั้งแรกนะครับให้กับดาเตะเอจินั่นเองก็หลังจากการฟื้นตัวแล้วก็จะกลับมาซ้อมต่อนะครับผมก็จะมีคิวแมตช์คืนสังเวียนนะผมที่จะเจอกับคนไทยนะครับก็คือพรชัยนั่นเองในรอบนี้เนี่ยฝ่ายพรชัยจะเป็นคนเดินทางมาชกที่ญี่ปุ่นเองนะครับผมและสำหรับจุดเริ่มต้นการซ้อมนะครับประธานได้บอกนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยอิปโปเนี่ยรับหมัดคู่ชกเยอะมากนะครับผมก็เลยจะมาฝึกการ roll การเดิน footwork เข้าวงในต่อนะครับผมและในระหว่างการล่อเป้าอยู่นะผมจู่ๆประธานก็เกิดน็อกไปเลยนะฮะคือไม่รู้ว่ามันหนักทะลุเป้ามาเลยหรือเปล่านะและในระหว่างที่อยู่โรงพยาบาลนะครับประธานก็จะได้บอกเป้าหมายนะว่าทำไมถึงฝึกการป้องกันเน้นขนาดนั้นนะครับผม
การซ้อมที่ผ่านมาก็เพื่อฝึก การป้องกันนี่ครับ
จุดเด่นของนักมวยแบบเธออยู่ที่การรุกต่างหาก การฝึกซ้อมของเธอ เป็นจุดเริ่มต้นของการเข้ารุกอย่างหนักหน่วงและดุดันต่างหาก เป้าหมายสุดยอดของมันก็คือการชก ก่อนที่จะถูกชกยังไงล่ะ
และเมื่อกลับไปซ้อมนี่อิปโป้ก็ได้คิดนะครับว่าเราจะคิดการรับและการลุกแยกกันไม่ได้นะครับผมอิปโป้เลยคิดไอเดียขึ้นนะครับผมว่ากูเนี่ยจะต้องต่อยให้ลุกและรับในเวลาเดียวกันได้นะฮะ
เราจะคิดการรับและการรุกแยกออกจากกันไม่ได้ เราต้องรับไปด้วยในขณะรุก และต้องรุกไปด้วยในขณะรับ ต้องทำให้การรับและการรุกเป็นอันเดียวกัน ถ้าเราค้นพบเคล็ดลับนี่แล้วก็
แล้วหลังจากนั้นก็จะได้ไปทดลองใช้กับราวเหล็กที่สนามเด็กเล่นนะครับผมซึ่งแค่จากการได้ยินเสียงนี้แล้วก็คิดไปเลยนะครับว่าท่านี้มันจะสุดยอดขนาดไหนนะครับผม
เมื่อกี้มันอะไรอ่ะ การเคลื่อนตัวของอิปโปแตกต่างจากเดิมนะ
เราก็เลยจะตัดมาดูในวันขึ้นชกเลยนะฮะคร่าวๆคือพรชัยนี่ต่อยไม่โดนสักหมัดเลยนะผมคืออิโป้นี่โลโลโลอย่างเดียวเลยนะอิโป้ก็จะโลถี่ขึ้นเรื่อยๆครับถี่ขึ้นเรื่อยๆอีกนะผมพรชัยก็ยิ่งต่อยมาเรื่อยๆนะฮะอิโป้ก็จะมีการโลแล้วก็ต่อยหมัดสวนกลับมาทีละหมัดทีละหมัดนะครับผมจู่ๆพรชัยนี่ก็ต้องประหลาดใจเลยนะครับผมเพราะอิโป้เนี่ยกำลังจะโลเบี่ยงตัวซ้ายขวาไปมานะผมลักษณะคล้ายๆกับ infinity นะฮะแล้วก็เป็นการถ่ายน้ำหนักด้วยเท้าซ้ายเท้าขวาสลับกันไปมาด้วยนะผมซึ่งก็จะเรียกว่า shift weight นะฮะพรชัยคงคิดนะแม่งทำอะไรว่าน่ากลัวชิบหายเมื่อเกิดแรงเหวี่ยงแล้วอิโป้ก็จะเริ่มเหวี่ยงหมัดพร้อมกับการสลับซ้ายขวาไปด้วยนะครับผมพรชัยนี่ได้แต่ยืนตั้งการ์ดนะฮะแล้วจนสุดท้ายพรชัยก็รับไม่ไหวในที่สุดนะครับผมโดนต่อยการ์ดหลุดแล้วก็โดนอิโป้กระทืบเลยนะจึงถือเป็นการกำเนิดแดมซี่โรครับผม
ชีวิตความเร็วสูง อาศัยปฏิกิริยายืดหยุ่นจากร่างกาย ออกมาชกซ้ายขวาอย่างต่อเนื่อง
เราก็จะนับว่าจะเป็นแดมซี่โรฟอร์มแรกรูปแบบแรกแล้วกันนะครับผมในช่วงแรกๆก็ดูแล้วอาจจะเป็นท่าที่ไร้เทียมทานมากเลยนะครับผมซึ่งก็จะได้ใช้ฟอร์มนี้ในอีกหลายไฟต์เลยนะครับผมถัดจากแมตช์ของพรชัยก็คือชิงแชมป์ญี่ปุ่นกับเซนโดแล้วก็ป้องกันแชมป์ญี่ปุ่นครั้งที่หนึ่งกับซานาดะคาซุกินะทั้งสองไฟต์นี้ก็ได้มีการใช้แดมซี่โรไปทั้งสองไฟต์เลยนะครับแถมในสองตัวตึงนี่ก็มีวิธีแก้ทางมาด้วยนะโดยเริ่มจากเซนโดนะครับผมในระหว่างแมตช์เนี่ยอิโป้กำลังต้องการที่จะใช้เดมซี่โรครั้งที่สองในแมตช์นั้นนะครับเซนโดก็เลยทำการเอาตัวไปกระแทกมันนี่แหละครับง่ายๆเลยนะ โอ้แต่เห็นง่ายๆนี่ก็ไม่ใช่ทุกคนจะทำได้นะฮะต้องเป็นคู่ชกที่เรียกว่ากำลังบัญชาเนี่ยต้องเท่าๆกับอิโป้เลยนะครับผมแต่ทุกๆคนก็น่าจะรู้กันนะครับว่าในแมตช์นั้นเนี่ยอิโป้ได้ใช้เดมซิโดในการปิดฉากเซนโดนะคุณอาจจะงงเอ้าทำไมเซนโดมันไม่กระแทกอีกวะคือจริงๆตอนนั้นเซนโดก็บอบช้ำมากเลยนะครับผมคือไม่มีแรงจะไปกระแทกกับไอ้พระเอกเราแล้วนะทำให้ไฟต์นั้นอิโป้ก็จะได้แชมป์ญี่ปุ่นมานะครับผมและถัดมาเลยนะครับก็จะมีการป้องกันแชมป์ครั้งที่หนึ่งนะกับซานาดะคาซุกินั่นเองอิโป้ก็กำลังที่จะใช้เดมซิโลระหว่างแมตช์อีกแล้วนะฮะซานาดะก็ใช้วิธีเดียวกันเลยฮะก็คือเอาตัวกระแทกเหมือนกันนี่แหละครับผมเหตุผลก็คือ กูไปดูวิดีโอการชกของพวกมึงมายังไงล่ะฮิฮิฮิแต่ถ้าเป็นตอนนี้ก็เปิด YouTube ดูได้แล้วล่ะแต่ว่าชะตากรรมของซานาดะก็เหมือนเซนโดเปียบเลยนะครับผมโดนแดมซี่โลปิดฉากเหมือนเดิมนะแล้วก็ไม่มีแรงเหลือไปกระแทกไออีโป้เหมือนเดิมนะผมก็จะพอรู้แล้วนะครับว่าส่วนใหญ่แดมซี่โลเนี่ยก็น่าจะเป็นท่าที่เอาไว้ปิดฉากมากกว่านะถ้าเกิดจะใช้ในตอนที่คู่ชกสภาพยังดีๆอยู่ก็มันก็จะมีโอกาสที่จะทำให้หยุดได้นะครับผมแล้วก็จะมีการใช้อีกครั้งนะครับในการป้องกันแชมป์ครั้งที่สามกับลียอนซูนะครับผมพอดีว่าไฟนั้นนี้อีโป้ก็ได้ไปบอกทาคาโมระนะครับว่าถ้าเขาสามารถชนะน็อกยกหนึ่งได้เนี่ยทาคาโมระจะต้องเป็นแชมป์โลกนะก็เลยเกิดการเป็นวัยรุ่นเร่งเครื่องนะครับแม่งใช้แดมซี่โลตั้งแต่ยกหนึ่งเลยลียอนซูนี่เกือบจะดักต่อยเคาน์เตอร์ได้เลยทีเดียวนะครับผมแต่เผอิญมันซวยอะไรไม่รู้นะมันสะดุดแล้วก็เจอแดมซี่โลตัดบทไปซะอย่างนั้นนะครับผมคือเดี๋ยวมันก็กลับมาอีกนะผมคืออาจารย์โจจินี่เขาชอบเอาตัวละครเก่ามาล่อใหม่มากเลยนะไอตัวที่ไม่คิดว่าจะกลับมามันก็ดันกลับมาเฉยเลยบอกเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับไปต่อกันดีกว่าแล้วก็จะเป็นการป้องกันแชมป์ครั้งที่สี่นะครับที่จะเจอกับชิมาบุคุโระอิวาโออิวาโอนี่ถึงกับออกสื่อเลยนะครับว่ากูเนี่ยจะทำลายแดมซี่โลเองนะในช่วงนี้อิโปก็จะเป็นการซ้อมโยกแดมซี่โลกับราวเหล็กด้วยนะครับผมบวกกับการวิ่งลากยางรถยนต์แล้วก็ซ้อมต่างๆนานานะครับผมจึงทำให้เกิดแดมซี่โลรูปแบบที่มี speed เพิ่มมากขึ้นนะครับผมและผมจะขอตั้งเป็นฟอร์มที่สองในคลิปนี้นะครับก็คือ speed boost แดมซี่โลคือพูดง่ายๆเลยนะครับผม speed การถ่ายโอนน้ำหนักการเหวี่ยงหมัดเนี่ยจะมีมากขึ้นเยอะเลยนะครับผมนะ คือแค่นี้แหละ หลังจากที่ได้ล่อเป้าโชว์ประธานไปประธานนี่ถึงกับเหวอเลยนะ ไม่ใช่อะไรนะครับ คืองงว่ามึงทำเฮลอะไรนะ speed เพิ่มขึ้นอันนี้จริงนะครับผม แต่น้ำหนักหมัดนี่คือแทบไม่มีเลย บักหาเมยกูแก่ขนาดนี้แล้วยังยืนรับหมัดมึงได้สบายๆเลย อันนี้ก็จะเป็นสำหรับรูปแบบใหม่นะครับ แต่คาดว่าน้ำหนักหมัดนี่มันน่าจะเพิ่มมาภายหลังนะครับผม แต่ว่าสำหรับ fight ที่เจอกับชิมาบุคุโร่นะครับ วิธีการทำลายเดมซี่โลของชิมาบุคุโร่ก็คือ ก็กระหน่ำแลกหมัดกับเดมซี่โลไปอย่างนี้แหละครับผม ดูทรงแม่งไม่น่าจะใช่เดมซี่โลที่ถูกทำลายนะ แต่ก็ถือว่าโชคดีครับที่อิโป้เนี่ยมีพลังและกำลังที่เยอะกว่านะครับผม กล้ามเนื้อเยอะกว่าก็ไม่ใช่ว่าน้ำหนักหมัดกับพลังหมัดจะเยอะกว่าเสมอไปนะครับผม ระหว่างที่แลกหมัดกันอยู่อิโป้ก็สามารถใช้ฮุกขวาในการปิดเกมได้นะครับผม หลังจาก fight นี้ก็ทำให้เริ่มเห็นอุปสรรคของการใช้เดมซี่โลมากขึ้นแล้วนะฮะเราก็จะผ่านช่วงพักฟื้นมานะครับ ไฟต์ต่อไปนี่คือหนักเลยนะ จะเป็นการป้องกันแชมป์ครั้งที่ห้าครับ เจอกับซาโมมาระเรวเฮ ตอนที่เจอกับซาโมมาระครั้งแรกนี่คือถึงกับพูดเลยนะครับว่าไอ้ท่ากระจอกกระจอกของมึงนั่นเนี่ยอย่าเอามาใช้ในไฟต์นี้ดีกว่านะ แล้วก็จะได้ไปนั่งดูเทปการชกของซาโมมาระนะครับ เรียกว่าถึงกับต้องอึ้งกับหมัดเคาน์เตอร์ของซาโมมาระเลยนะครับผม หมัดเคาน์เตอร์นี่คือจะเป็นหมัดจังหวะสองใช่ไหมครับ คือต่อยสวนหลังจากที่คู่ชกต่อยนะ แต่ของซาโมมาระนี่คือคู่ชกยังต่อยออกมาไม่สุดแขนเนี่ยมันก็เคาน์เตอร์มาแล้วนะ คือมันต้องกะจังหวะเก่งมากเลยนะเนี่ย คือมันจะเป็นหมัดเคาน์เตอร์ที่มองดูแล้วไวมากนะครับ คือโคตรสุดเลย ก็เลยรู้เลยนะครับว่าทำไมมันถึงเรียกเดมซี่โลว่าท่ากระจอกกระจอกนะ โอ้โหมึงเคาน์เตอร์ซะขนาดนี้เดมซี่โลจะเหลืออะไรวะเนี่ย แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีทางรับมือเลยซะทีเดียวนะฮะ ในระหว่างการซ้อมนี่ก็ได้คิดค้นวิธีหนึ่งขึ้นมาได้นะผม ซึ่งเป็นวิธีที่ค่อนข้างจะอันตรายเลยนะ ก็คือการที่จะเหวี่ยงเดมซี่โลแล้วจะหยุดกลางคันนะครับผม เพื่อที่จะทำให้หมัดเคาน์เตอร์วืดไปนะครับผม แต่สาเหตุที่มันอันตรายก็เพราะว่าขณะที่การเหวี่ยงชาร์จแรงเหวี่ยงของเดมซี่โลเนี่ย ถ้าเกิดว่าจู่ๆหยุดไปเลยนี่กล้ามเนื้อขากับสะโพกนี่คือมันจะจี๊ดขึ้นมาเลยนะฮะ คือกล้ามเนื้อนี่เกิดการฉีกขาดนั่นแหละครับผม แต่ด้วยความที่ตอนนั้นอิโป้ก็คือกูไม่สนแล้วครับ ไม่ว่าจะเจ็บแค่ไหนคือจะต้องตบไอเบจิต้านี่ให้ได้นะครับผม ก็เลยจะทดแทนด้วยการฝึกกล้ามเนื้อสะโพกกับกล้ามเนื้อขาเพื่อมารองรับการหยุดนี้นั่นเองนะครับผม และในระหว่างไฟต์นี่คือเจออย่างเต็มระบบเลยนะฮะ เจอเคาน์เตอร์ไปครั้งแรกในการใช้เดมซี่โลครั้งแรกในไฟต์นั้นนะครับ และก็หลังจากโดนกระทืบอยู่นานครับ ก็เริ่มจะเหวี่ยงเดมซี่โลมาอีกครั้งนะครับผมซาโบมาระนี่คือปล่อยเคาน์เตอร์มาแล้วนะฮะ ก็จะได้ทำการหยุดการเหวี่ยงตัวนะครับผม ก็เลยทำให้ซาโบมาระต่อยเคาน์เตอร์วืดไปด้วยความเหวอนะทำให้ก็โดนเดมซี่โลไปเต็มๆนะครับผม ซึ่งท่านี้เนี่ยจะไม่ขอเรียกว่าเป็นฟอร์มแล้วกันนะผมแต่จะขอเรียกว่าเทคนิคการหยุดเดมซี่โลนะคือเรียกว่าเอามารับมือมันเคาน์เตอร์ที่จะเคาน์เตอร์เดมซี่โลโดยเฉพาะเลยนะแล้วก็มีการผัดกันหยุดผัดกันเหลี่ยมไปไปมาๆนะโอ้โหสุดท้ายซาโมมาระก็เสียเหลี่ยมให้อิปโปครับแล้วก็โดนเดมซี่โลปิดเกมในที่สุดนั่นเองแล้วก็หลังจากแมตช์ของซาโบมาระนะครับต่อจากนี้ก็จะเป็นเนื้อหาของมังงะแล้วนะครับผมซึ่งก็จะเป็นช่วงที่จะมีการป้องกันแชมป์กับคาราซาวะทาคุโซนะครับก็จะมีฉากการซ้อมฉากหนึ่งนะครับที่อิปโปก็จะได้มาวิ่งกับอิตากาคินะอิปโปยังได้บอกเองเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยได้พึ่งพาเดมซี่โลมามากเกินไปแล้วนะตั้งแต่ชกกับชิมาบุโคโรมานี่คือมันมีแต่คนจะแก้ทางนะอิปโปก็เลยจะได้กลับไปชกสไตล์แบบพิคาบูพื้นฐานเหมือนเดิมนะครับผมก็คือการชกการเดินเกมก็ยังเหมือนเดิมนะฮะแต่แค่ว่าจะไม่ใช้เดมซี่โลแล้วนะเราก็เลยจะไม่เห็นเดมซี่โลไปคือยาวเลยนะครับผมหลังจากนี้ก็คือจะเป็นการต่อยหาจังหวะคู่วงในเหมือนเดิมนะแล้วก็แก้เกมอะไรต่างๆตามสถานการณ์คู่ชกนะผมประมาณนั้นนะหลังจากนี้นะก็จะชกอย่างนี้ไปจนถึงกับทาเคคิเอจิแล้วก็จนถึงช่วงที่ปะทะกับสามแชมป์แห่งสามประเทศนะครับผมแล้วก็ในสามไฟต์นี้เนี่ยมันจะมีร่องรอยของเดมซี่โลอยู่ประมาณสองไฟต์นะฮะก็คือจะเป็นไฟต์ที่จะเจอกับจิมมี่สีฟ้ากับไฟต์ของวอลลี่นะครับผมจะขอพูดถึงการปรากฏในไฟต์ของจิมมี่ก่อนนะฮะมันก็จะเป็นช่วงท้ายๆไฟต์นะครับที่กำลังจะยืนปักหลักบวกหมัดกันอยู่นะครับผมด้วยความอึดชิบหายไววอดของจิมมี่นี่คืออิปโปต่อยโดนไปเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรเลยนะแถมแรงมันไม่ตกด้วยนะเนี่ยคือต้นเกมบวกหนักยังไงหลังเกมก็บวกหนักอย่างนั้นนะแถมตอนนี้หน้าผากของอิปโปก็แตกครับผมคือเลือดไหลเต็มตาเลยนะเรียกว่าคือเสียเปรียบมากๆนะครับแล้วก็จะตัดมาในจังหวะไคลแม็กซ์นะครับผมจิมมี่ก็กำลังที่จะเหวี่ยงฮุกซ้ายมานะครับปรากฏว่าอิปโปก็ได้ใช้ท่าทางการหลบแบบแดมซี่โลนะครับผมแต่ว่าขณะที่กระเด็นโลไปทางซ้ายเนี่ยก็ไม่ได้จะทำการเลื่อนเหวี่ยงหมัดซ้ายขวาแต่อย่างใดนะครับผมอิปโปบอกพวกมึงไม่ได้ดูง่ายๆหรอกแล้วก็จะทำการโน้มไปทั้งตัวเลยนะครับและกำลังที่จะงัดอัปเปอร์คัตขึ้นไปด้วยท่าทางอย่างนั้นนะครับผมแล้วก็ส่งเข้าไปคางจิมมี่ไปเต็มๆครับลอยอย่างกับพี่ตูนเลยแล้วก็จะมีฉากซูมให้ดูนะครับว่ากล้ามเนื้อน่องเนี่ยมันจะจี๊ดขึ้นมานะหลังจากนั้นต่อมาก็จะมีฉากพูดในใจของทาคาโมระนะครับผมว่าไออัปเปอร์คัตโน้มตัวตะกี้นี้นี่เป็นหมัดที่เกินข้อต่อของมนุษย์จะรับไหวแล้วนะครับผมแล้วก็ได้คิดว่าที่อิปโปยังรับความเสียหายนั่นไหวก็คือเพราะการวิ่งลากยางนั่นแหละครับผมก็เป็นผลมาจากการวิ่งเอาวิ่งเอานั่นแหละฮะทำให้กล้ามเนื้อสะโพกกับขาก็เพิ่มขึ้นนะก็คือทนทานมากขึ้นรับความเสียหายจากตัวเองได้มากขึ้นนะครับผมคือตอนนี้นี่อาจจะใช้เทคนิคการหยุดโดยการรับความเสียหายน้อยๆลงแล้วนะและขณะที่กำลังจะเดินกลับนี่ทาคาโมระก็ได้มีแนวคิดสมมุติขึ้นมานะครับผมถ้าเกิดว่าเดมซี่โลที่มีทั้งแนวตั้งและแนวนอนผสมกันเนี่ยบวกกับการต่อยด้วยความเร็วและรัวด้วยการพลิกแพลงแล้วนั้นเดมซี่โลก็คงจะเป็นเทคนิคหมัดสุดยอดแน่นอนนะครับผมแล้วก็เกิดเป็นภาพจินตนาการของทาคาโมระขึ้นมานะครับก็คือสัญลักษณ์ infinity ที่หมายถึงเดมซี่โลนะแล้วก็มีวงแหวนครอบไว้ตรงจุดกึ่งกลางนะครับผมวงแหวนตรงกลางนี้น่าจะแสดงถึงหมัดอัปเปอร์คัตตะกี้นี้นะครับผมมันก็คือเดมซี่โลรูปแบบเดิมครับแต่ก็จะมีการเพิ่มอัปเปอร์คัตขึ้นไปนะมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่รับมือหมัดเคาน์เตอร์ได้แต่มันอาจจะกลายเป็นอาวุธที่ไร้จุดอ่อนไปเลยก็ได้นะครับผม อันนี้คือสิ่งที่ทาคาโมระคิดไว้นะฮะซึ่งก็จากสมองมวยของทาคาโมระแล้วนะครับซึ่งมันก็น่าจะเป็นเรื่องจริงนะถ้ามันเกิดขึ้นมานะก็ถึงมันจะยังดูไม่สมบูรณ์มากนะครับแต่ก็จะขอตั้งชื่อเลยแล้วกันนะครับผมมันก็คือเทคนิค uppercut Dempsey Roll นะฮะอย่างที่เห็นเลยนะครับก็คือจะเป็นการเหวี่ยง Dempsey Roll แต่ก็จะเป็นการต่อย uppercut ขึ้นไปนะครับผมแล้วก็จะมีการใช้ Dempsey Roll อีกครั้งนะครับในตอนที่ชกกับวอลลี่นะครับผมในช่วงท้ายๆแมตช์ครับที่อิปโปก็ดูจะค่อนข้างเสียเปรียบอยู่พอสมควรเลยก็เริ่มจะต่อยวอลลี่โดนแล้วครับแล้วก็สามารถต้อนวอลลี่เข้าติดมุมได้นะครับผมอิปโปที่กำลังจะเดินเข้ามาเรื่อยๆก็เริ่มที่จะเหวี่ยงตัวเป็นลักษณะ Dempsey Roll นะฮะทำให้วอลลี่นี่ได้แต่ยืนค้างนะครับตอนนี้คือเหวอไปแล้วนะทำให้อิปโปก็จะสามารถเข้าไปชิดตัวไปได้ครับแต่ก็ไม่ได้จะทำการเหวี่ยงหมัดซ้ายขวาเช่นเดิมนะแล้วก็ทำการเหวี่ยงโคตรพ่อโคตรแม่ body shot ไปเต็มลำตัววอลลี่เลยนะก็เลยจะเรียกว่าเป็นเทคนิคการดักทางด้วย Dempsey Roll แล้วกันนะครับผมแล้วก็จะมีการใช้งาน Dempsey Roll อีกทีก็คือตอนที่เจอกับอัลฟเรโดกอนซาเลสเลยนะครับผมในยกที่ห้านี่อิปโปนี่เสียเปรียบมากๆครับเจอทั้งความหนักลูกเล่นแพรวๆและหมัดเคาน์เตอร์ของอัลเฟโดนะครับผมอัลเฟโดกอนซาเลสนี่คือมึงดักต่อยได้โคตรเก่งเลยนะเทคนิคแต่ละอย่างที่อิปโปจะเอามาเจิมในระดับโลกก็คือโดนไอหมอนี่ขัดหมดเลยนะครับพอเริ่มต้นยกที่หกมาก็เลยลองที่จะใช้ Dempsey Roll นะครับคือเรียกว่าเดินเบี่ยงตัวมาแต่ไกลเลยนะครับผมอัลเฟโดตอนนั้นก็เปลี่ยนสไตล์จากสไตล์ฝีมือเป็นสไตล์มัจจุราชแล้วนะฮะแล้วก็จะเริ่มเหวี่ยงหมัดซ้ายขวาในลักษณะแบบฟอร์มแรกเลยนะฮะปรากฏว่ามันก็ต่อยสวนกันไปกันมานะคือไม่โดนใครเลยนะในจังหวะหนึ่งที่อัลเฟโดจะต่อยสวนมาอิปโปก็ได้ใช้เทคนิคการหยุดที่ไม่ได้ใช้มาประมาณห้าร้อยกว่าตอนนะครับผมทำให้หมัดของอัลเฟโดก็วืดไปนะฮะและกำลังที่จะฮุก Dempsey Roll โดนแล้วปรากฏว่าด้วยความกว้างของหมัดอัลเฟโดก็สามารถมุดเข้ามาดันตัวกับอิปโปไปได้นะครับผมโอ้โหมึงโคตร genius เลยตอนนั้นนี่จะทำอะไรอัลเฟโดก็สามารถจับทางได้ตลอดเลยนะฮะคือแม่งจอมเทคนิคจริงๆนะคนนี้ซึ่งเราก็รู้ๆกันนะครับว่าไฟต์นั้นอิปโปก็แพ้ไปนะครับคือนิดเดียวเองนะมันจะเอื้อมถึงอยู่แล้วนะไฟต์นั้นนี่จะว่าแพ้ด้วยความช่วงชกสั้นเลยก็ได้นะเอาง่ายๆคือเตี้ยนะเออประมาณนี้นะครับสำหรับไฟต์ของอัลเฟโดนะครับผมและต่อไปเราจะไปพูดถึง Dempsey Roll ฟอร์มล่าสุดในมังงะตอนนี้กันนะครับผมก็จะเป็นช่วงที่จะกลับมาซ้อมนะครับหลังจากไฟต์ที่เจอกอนซาเลสนะครับผมอิปโปก็ได้คิดว่าหากเพิ่มแนวตั้งไปใน Dempsey Roll เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็แสดงเป็นรูปจินตนาการของอิปโปที่มี Dempsey Roll แล้วก็มีวงแหวนนะครับเหมือนกับแนวคิดของทาคาโมระเมื่อห้าร้อยกว่าตอนที่แล้วเป๊ะๆเลยนะครับผมคือสมกับเป็นอภิมหาแชมป์โลกจริงๆเลยนะแล้วก็จะได้ลองไปฝึกกับตอไม้แถวริมแม่น้ำต่อนะครับผมแล้วก็ตั้งท่าง้างอัปเปอร์คัตเหมือนตอนที่เจอกับจิมมี่เลยนะครับผมทำให้กล้ามเนื้อน่องขาสะโพกเนี่ยถึงกับต้องจี๊ดขึ้นมาเลยนะฮะอิปโปนี่กระโดดร้องยังหมาด้วยความเจ็บนะครับผมแล้วก็ได้เริ่มแนวคิดที่จะสร้าง New Dempsey Roll ขึ้นมานะฮะโดยการวิ่งลากยางสร้างความทนทานต่อกล้ามเนื้อขึ้นมาอีกนะครับผมผ่านมาประมาณ ห้าหก ตอนนะครับก็จะมีนักมวยที่ชื่อว่ามาสุโอระก็จะมาขอลงนวมที่ค่ายนะครับผมเราก็เลยจะได้เห็น New Dempsey Roll ของอิปโปนะครับลักษณะการหลบหมัดเนี่ยจะเป็นการเบี่ยงตัว Dempsey Roll มาตั้งแต่ไกลเลยนะทุกคนลองสังเกตดูนะครับว่าลักษณะการเบี่ยงตัวของหัวเนี่ยจะเป็นรูป infinity ก็คือรูป Dempsey Roll นะและดูเหมือนว่าทุกครั้งที่หลบแล้วก็ม้วนตัวเนี่ยจะเป็นการตัดระยะเข้าไปเรื่อยๆด้วยนะครับพอเข้าไปแล้วอิปโปก็จะได้ทำการใช้อัปเปอร์คัต Dempsey Roll นะครับผมคือสังเกตได้จากลักษณะเส้นการเหวี่ยงเลยนะครับอัปเปอร์คัตโดนกัดมาซูโอระไปนี่กระเด็นเลยนะฮะที่สำคัญคือไม่มีอาการจี๊ดหรือบาดเจ็บของกล้ามเนื้อช่วงล่างเลยแม้แต่นิดเดียวนะฮะมาซูโอระยังไม่ทันจะชักหมัดกลับเลยครับอิปโปพุ่งไปข้างๆแล้วก็ต่อยฮุกมาเต็มๆเลยนะมาซูโอระนี่ชักแขนกลับมาบล็อกได้ทันนะครับแต่คือไอ้แขนที่มันบล็อกฮุกตะกี้นี่คือมันก็กระเด็นไปอีกนะยังไม่ทันไรก็ตั้งงัดอัปเปอร์คัตมาอีกแล้วครับคือพอง้างต่อยฮุกเสร็จแล้วก็จะไปตั้งท่าอัปเปอร์คัตต่อนั่นเองอัปเปอร์คัตเสร็จก็สามารถกลับมายืนง้างต่อยฮุกได้อีกทีนะแล้วก็จะสลับต่อยวนๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะต่อเนื่องเลยนะคือตรงกับทฤษฎีของทาคาโมระตอนนั้นเป๊ะๆเรียกว่าเป็นการโชว์ของที่เอาไปฝึกมาครั้งแรกครับโดยมีไอ้ตัวประกอบนี่เป็นหนูทดลองนะและจะขอเรียกเป็น Dempsey Roll บวกแนวตั้งนะครับผม หลังจากโชว์ของไปก็ได้โดนประธานด่านะครับว่าหมัดของอีโป้นี่ยังเหวี่ยงกว้างไปนะซึ่งมันก็โคตรกว้างจริงๆนะครับผมซึ่งมันจะทำให้เป็นเรื่องง่ายของคู่ชกในการเคาน์เตอร์นะครับในวันถัดมาก็จะได้ออกมาซ้อมกับประธานนะครับประธานก็จะได้พูดถึงแนวทางของ Dempsey Roll รูปแบบใหม่นะครับใน Dempsey Roll รูปแบบใหม่ของอีโป้นั้นจะไม่ใช่ทั้งแนวนอนและแนวตั้งครับแต่มันก็จะมีแนวเฉียงเพิ่มมาทั้งข้างและซ้ายขวามาด้วยครับผมทุกครั้งที่มีการหลบและการเบี่ยงตัวก็จะมีการตัดระยะเข้าหาคู่ชกไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะต้องมีการใช้หมัดการเซอร์พันเพื่อเข้าไปประชิดคู่ต่อสู้อีกนะครับผมด้วยความที่ตอนนี้อีโป้มีกล้ามเนื้อที่ทนทานมากพอแล้วครับประธานก็เลยอนุมัติให้ใช้รูปแบบเหล่านี้ได้นั่นเองและมันก็จะมีชื่ออย่างเป็นทางการว่า Diagonal Dempsey Roll ครับผมแปลตรงตัวก็คือ Dempsey Roll แนวทะแยงนั่นเองนะครับลักษณะที่อีโป้จินตนาการขึ้นมานี่จะเหมือนเป็น Dempsey Roll นะครับที่เอามาไขว้กันนะและเราก็จะได้เห็นครั้งแรกในการชกกระสอบทรายของอีโป้ครับคือเรียกว่าหมัดนี่สามารถมาจากทุกทิศทางได้เลยนะครับผมและหมัดแต่ละหมัดนี่จะเป็นการโน้มตัวไปค่อนข้างมากเลยนะครับแล้วก็จะมีการใช้หมัดกาเซลพันเพิ่มมากขึ้นนะครับผมคือที่อาจารย์เขาแต่งรูปแบบนี้ขึ้นมาคือเขาอาจจะกลัวคนดูเนี่ยลืมหมัดกาเซลพันก็ได้นะครับมุกขำๆนะอย่าไปคิดมากนะแล้วหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยจู่ๆก็ได้มีตัวประกอบเทพโผล่มานะครับนั่นก็คือริวอิจินากุโมะนะครับผมไอตัวที่ผมตัดคลิปช็อตลงไปเมื่อวันก่อนนะฮะก็จากความเทพแบบพอสมควรของมันเลยบวกกับอาการเมาหมัดของอีโป้แล้วเนี่ยประธานจึงได้ให้อีโป้พักไปประมาณสักพักหนึ่งเลยนะครับผมเพื่อมาดูอาการของโรคเมาหมัดนะครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อช่วงพักไปนี้ก็ได้มีการใส่เครื่องถ่วงน้ำหนักด้วยนะฮะแล้วก็ได้มีการไปเล่นโบว์ลิ่งครับเพื่อเป็นการฝึกฝน Dempsey Roll รูปแบบใหม่นั่นเองหลังจากกลับมาก็ได้มีการไปล่อเป้ากับประธานครับซึ่งผลลัพธ์จากการใส่ข้อถ่วงน้ำหนักนี่คือสุดยอดไปเลยนะจากทั้งกล้ามเนื้อและความทนทานทำให้หมัดเนี่ยแรงและเร็วขึ้นอีกนะครับผมโหเจสเคเนว่า Starburst Stream แล้วก็จะได้นำมาใช้จริงในแมตช์การคืนสังเวียนต่อไปนะครับผมก็คือการพบกับอันโตนิโอเกเบลนะครับซึ่งไฟต์นั้นก็จะเป็นการใช้ New Dempsey Roll ทั้งเกมเลยนะครับเรียกว่าคือเร่งเครื่องบุกใส่เกเบลตั้งแต่ต้นเกมเลยนะแต่ด้วยความที่ไฟต์นั้นนี่โรคเมาหมัดมันค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับคือเกเบลกับอิโปนี่คือผลัดกันล้มผลัดกันลุกไปมานะครับนะแต่ก็รู้ๆกันนะครับไฟต์นั้นอิโปก็พ่ายแพ้ไปนะแล้วก็ได้แขวนนวมต่อมานั่นเองคือถ้าเกิดว่ามันไม่มีโรคเมาหมัดนี่คือยังไงมันก็ชนะนะคือมันชนะตั้งแต่เจออาฟิโดด้วยแหละเออถ้าไม่มีโรคเมาหมัดนะเออเอางี้ดีกว่านะครับคือถ้าสมมติว่าไม่มีโรคเมาหมัดเลยนะคือผมว่ารุ่นเฟเธอร์นี่ทั้งเรื่องยังได้อะเอออืมหรือเปล่าวะแล้วก็จะมีการใช้อีกครั้งนะครับในการจะไปลงนวมกับวอลลูกซันเกฟนั่นเองอีโป้ที่ว่าแขวนนวมไม่ได้มันเร็วและแรงขึ้นอีกนะครับคือมันจะเป็นได้สองกรณีนะครับก็คือเขาเนี่ยอาจจะ buff อีโป้มาอีกหรือไม่ก็ nerf วอลลูกนะโอ้โหคือคนแขวนนวมครับคือไล่ต้อนแชมป์โลก ไอ บี เอฟ ได้นะและ Dempsey Roll เทคนิครูปแบบต่างๆก็จะจบประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะขอทำเป็นผังสรุปตอนท้ายแล้วกันนะครับผมก่อนในตอนแรกเลยนะครับ Dempsey Roll เนี่ยจะเป็นท่าที่มีการป้องกันและบุกไปในตัวนะในเวลาต่อมาก็จะมีเพิ่ม speed ในการเหวี่ยงครับเพื่อเพิ่มความเร็วและความแรงนะต่อมาจึงได้มีเทคนิคการหยุดครับเพื่อรับมือกับหมัดเคาน์เตอร์ที่จะเคาน์เตอร์มานั่นเองในเวลาต่อมาจึงได้มีการใช้อัปเปอร์คัตในระหว่างการเหวี่ยง Dempsey Roll นะครับและในเวลาต่อมาก็มีการใช้ Dempsey Roll ในลักษณะที่จะกักขังคู่ต่อสู้ไว้ที่มุมนะครับต่อมาอีกก็เป็นการเพิ่มแนวตั้งหรือว่าหมัดอัปเปอร์คัตเข้าไปใน Dempsey Roll นะครับแล้วสุดท้ายก็คือ Dempsey Roll ที่มีรูปแบบที่จะสามารถโจมตีได้ทุกทิศทางเลยนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับท่าไม้ตายของพระเอกเรา Dempsey Roll นั่นเองนะจากพัฒนาการของมันก็มีทั้งความเท่และความเวอร์เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะถึงแม้ตอนนี้อีโปจะแขวนนวมไปแล้วแต่เราก็ยังได้เห็นในการลงนวมนะครับไม่ว่าอีโปจะกลับมาชกหรือไม่ก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ยังเป็นท่าที่คงกินใจเราไปตลอดกาลเลยนะครับผมผมเชื่อเลยว่าน่าจะมีหลายคนแล้วนะที่เอาไปเหวี่ยงตนเล่นๆแบบอีโปนะครับผม ใช่ผมเองอะคลิปในวันนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะก็จะขอพูดคุยนิดหน่อยแล้วกันนะครับผมช่วงนี้ก็จะเห็นผมลงคลิป short ติดต่อกันหน่อยนะซึ่งก็กำลังฝึกตัดต่อไอแนวนี้อยู่นะครับคือกำลังศึกษาผมกำลังศึกษานะอีกไม่นานก็จะมีคลิปอีโป้ตัดสวยๆมาแล้วกันนะครับผมแล้วตอนนี้ก็มีการไปเปิดช่องที่ ติ๊กต็อก แล้วนะฮะคือยอดแทบไม่เพิ่มเลยคือมันไม่ขึ้น feed หรือยังไงนะคือถ้าว่างก็ฝากไปดันๆกันด้วยนะทุกคนก็จะทิ้งลิงก์ช่องไว้ใต้คลิปนะขอบคุณมากเลยและขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าคลิปหน้าจะเป็นการเดินทางของอาโอกิคิมุระคือมันจะทำรวมได้นะครับเนื่องจากว่าไอ้สองตัวนี้มันจะอยู่ด้วยกันค่อนข้างบ่อยนะซึ่งก็คิดว่าน่าจะเกือบเกือบสามอาทิตย์เลยนะครับดูทรงแล้วว่าการเดินทางนี้ค่อนข้างจะยาวบวกกับว่าผมนี่ต้องไปโรงเรียนนะก็ถือว่า spoil ครับ spoil คลิปใหม่แล้วกันก่อนในคลิปนี้ก็หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในอีกประมาณ สองสาม อาทิตย์หรือเปล่าในวันนี้ก็โชคดีแล้วกันนะครับผม
So what do you wanna do? What's your point of view? There's a party scared. Do you wanna get?